สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Blue Archive กันอีกแล้วนะครับกับการรีวิวตัวละครมิกะหรือว่ากอริลล่าที่หลายคนชอบเรียกกันนะครับผมไม่ใช่อะไร Arena ซีซั่นนี้ค่าความชำนาญในสถานที่ของมิกะมันเป็นระดับสูงสุดเลยไงก็เลยถือโอกาสมารีวิวซะเลยแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณเธอกันก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าตัวของมิกะเนี่ยคุณเธอเขาทำอะไรได้บ้างนะในเกมนี้แล้วก็มีบทบาทอะไรบ้างนะครับผม ก่อนจะเริ่มก็ฝากคนละไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ใกล้ถึง100 sub เลยนะ ตอนทำคลิปแรกผมกะจะทำเล่นๆเองนะเนี่ย <laughs> โอเคไม่นอกเรื่องดีกว่านะครับผมไปก็ตัวของมิกะนะครับคุณเธอจะมาเป็นตำแหน่งของ Attacker แนวหน้าโจมตีใกล้นะครับโจมตีเป็นประเภทเจาะเกราะป้องกันเป็นเกราะเบานะก็ค่า stat ก็ประมาณนี้นะครับผมที่โดดเด่นก็จะเป็นตัวละคร damage ที่มีเลือดที่ค่อนข้างเยอะนะ 79,000 กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีค่าหลบหลีกที่สูงถึง 1,800 กันเลยทีเดียวเป็นตัวละครตระกูล SMG ที่มีค่าหลบหลีกสูงกว่าปกตินะเนี่ยก็มิกะเป็นตัวละคร limited เนาะพวก stat หรือว่าความสามารถอะไรเนี่ยเขาก็จะให้มาเยอะกว่าพวกตัวธรรมดาเนาะ มาดูเรื่องของ skill กันเลยนะครับ skill EX ไคลี่อีเลชันหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ผมชอบเรียกแบบนี้หรือว่าไคลี่เอลิสันยังไงดีวะ ไคลี่เอลิชันมันเท่กว่าว่ะเอาอันนั้นแล้วกัน ก็เป็น skill EX ค่า cost 6เนาะค่า cost แพงนะแต่ว่าสิ่งที่ได้มาก็ถือว่าคุ้มค่านะครับก็จะเป็นท่ายิงปืนของมิกะนั่นเองนะครับ skill นี้จะเป็น skill ทำ damage ระยะกลางนะครับ skill นี้มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะ skill นี้ก็ตัวของมิกะนะครับจะสร้างความเสียหายทั้งหมด 1,540% ของค่าโจมตีให้กับศัตรู1เป้าหมายนะซึ่งมันจะทำ damage ทั้งหมด11ครั้งนะก็รวมกันก็ 1,540% นั่นแหละซึ่งมันจะทำ damage เป็น step step ไปนะมี2 step นะครับก็คือ step แรกเนี่ยมิกะจะรัวปืนไปก่อนนะทั้งหมด10นัดนะซึ่งแต่ละนัดมันจะมีค่าโจมตีอยู่ที่ 77% ของค่าโจมตีนะส่วน step ที่2นะก็จะเป็นการระเบิดอย่างรุนแรงนะ1ฮิตเน้นๆมานะสร้างความเสียหาย 770% ของค่าโจมตีนะ ซึ่งความเสียหายของ skill นี้เนี่ยมันจะแรงขึ้นตาม HP ของเป้าหมายนะครับถ้ายิ่งเป้าหมายนะมีเลือดที่เยอะนะ skill นี้ก็จะมีความเสียหายที่มากขึ้นนะความเสียหายเพิ่มได้สูงสุดถึง2เท่าเลยนะครับผมซึ่งความเสียหายก็จะกลายเป็น 3,080% นะครับผมโคตรเยอะเลยนะคนดูโอ้โหน่าจะเป็นตัวที่แรงที่สุดในเกมจริงๆแล้วนะครับเนี่ยมิกะเนี่ย
แต่ว่าความเสียหาย2เท่าที่ผมไปดูมานะ
ถ้าจะให้เห็นผลจริงๆมันต้องเป็นเป้าหมายที่เลือดประมาณหลักร้อยล้านนะ <laughs> คนดูความเสียหายมันถึงจะกลายเป็น2เท่านะผมไม่รู้ว่ามันคิดจากอะไรเหมือนกันนะอันนี้ยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะถ้าเอาไปเล่นใน arena เนี่ยมันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะผมว่าเลือดอย่างมากของศัตรูก็ประมาณ 150,000 150,000 แล้วกันอย่างมากสุดอะ damage ที่เพิ่มขึ้นมาก็อาจจะประมาณไม่กี่พันก็ได้นะหรือว่าอย่างสูงสุดก็คืออาจจะ10,000อะ damage ที่ให้มาก็เยอะไหมมันก็กลางๆนะไม่ได้เยอะมากนะเทียบกับค่าคอร์สที่ใช้ไปมันก็ดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะผมว่าอิลลี่อาจจะดีกว่านะผมว่า มิกะก็เป็นตัวที่เหมือนเขาทำมาเพื่อตีบอสอยู่แล้วนะไม่ได้เอามาลง arena เฉพาะนะแต่ก็ลง arena ได้แหละด้วยความที่มิกะเนี่ยหลบเก่งด้วยก็พอจะไปยืนแนวหน้าได้อยู่นะแล้วก็ทำ damage ได้ด้วย ถึง damage ที่เพิ่มขึ้นมามันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ตัวมันก็ยังแรงอยู่นะดูตัวคูณดิ 1,540% เลยนะบอกเลยว่าถ้าเราดวงดีนะสุดท้ายยิงโดนขึ้นมาเนี่ยถ้าเป็นพวกเกราะหนักหรือว่าเป็นเกราะพิเศษเนี่ยการันตีทีเดียวตายแน่นอนนะผมว่าคือเละเป็นขี้เลยอะเขาจะเละเป็นขี้เหมือนขี้โดนเหยียบอะ แม้แต่ซาโอลีเนี่ยก็ยังแบบโดนตบกลับมาเลยนะ แต่ว่าค่าคอร์สมันก็ยังเป็นปัญหาอยู่ดีนะผมว่าค่าคอร์ส6นะมันแพงนะโอเคงั้นก็มาต่อกันที่ skill พื้นฐานกันนะครับ skill พื้นฐาน Call of the Star ตัวของมิกะนะครับเมื่อโจมตีทั่วไป 5 ครั้งมิกะจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 169% นะครับของค่าโจมตีให้กับศัตรู1เป้าหมายนะก็คือทุกการโจมตีทั่วไป 5 ครั้งนะมันก็จะมีการโจมตีแถมขึ้นมาให้อีกชุดหนึ่งนะความเสียหายมันก็จะเป็น 169% นะครับก็จะสร้างความเสียหายทั้งหมด3ฮิตนะครับหรือว่า3ครั้งนั่นเองนะรวมกันก็ 169% skill นี้รู้สึกว่ามันจะคล้ายๆอิซุนะนะครับแต่ว่าของอิซุนะมันต้องโจมตี6ครั้งนะของมิกะจะเป็น5ครั้งนะครับอาจจะน้อยกว่านะแล้วก็ทุกการใช้ skill พื้นฐานอันนี้3ครั้งเนี่ยครั้งที่3จะมีสะเก็ดดาวตกลงมานะครับแล้วก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้นะอีก 339% ของค่าโจมตีนะครับก็คือทุกการใช้ skill พื้นฐานอันเนี้ยครั้งที่3เนี่ยมันก็จะมีสะเก็ดดาวตกลงมาให้นะแล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้นะก็ไอตรงความเสียหาย 169% เนี่ยมันก็แบบไม่ได้แรงขนาดนั้นนะแบบว่าเน้นตอดมากกว่านะอันนี้มันจะไปแรงไอตรงดาวตกที่ตกลงมาเนี่ยแหละฮะถ้าโดนแบบโอ้โหครึ่งหลอดได้เลยนะผมว่า บางครั้งก็อาจจะพลิกเกมได้เลยนะแล้วก็ความพิเศษของ skill นี้ก็คือถ้าเราแบบยิงศัตรูแล้วศัตรูตายก่อนที่จะโดนกระสุนทั้งหมดเนี่ยกระสุนที่เหลือนะครับมันก็จะเปลี่ยนทิศทางแล้วก็ไปโจมตีใส่ตัวที่ใกล้ที่สุดนะครับ อันนี้ดีนะผมว่าแบบว่าใช้ได้อย่างคุ้มค่าโดนเต็มๆทุกนัดนะ skill นี้ก็ช่วยนะช่วยเยอะมากเลยนะทำให้มิกะทำ damage ได้โดยที่ไม่ต้องกด skill EX นะแบบว่าทุกการโจมตีทั่วไป5ครั้งนะก็จะมีการยิงเบิ้ลให้อีก1ชุดนะก็ถือว่าต่อได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill พื้นฐานนะต่อไปก็จะเป็น skill ติดตัวก็จะเป็น skill เพิ่ม status เนาะ กอเรียปาทรี หรือว่ากอเรียปาร์ตี้ ประมาณนี้แล้วกันก็ตัวของมิกานะครับจะได้รับ buff เพิ่มค่าโจมตี 26.6% นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็จะได้พลังโจมตีมาก็จะตีแรงขึ้น ค่า stat อันนี้ก็จะได้มาตั้งแต่3ดาวเลยเนาะโอเคยังอยู่ใน skill ติดตัวอยู่นะครับต่อไปก็ buff ด้านบนจะได้หลังจากที่เราปลดปืนไปปืนที่2เลเวลปืน max ไป40แล้วนะครับถึงจะได้มาก็จะได้รับ buff เพิ่มประสิทธิภาพความเสียหายเจาะเกราะนะครับมาถึง 49.4% เลยนะครับเพิ่มประสิทธิภาพความเสียหายเจาะเกราะนี่ก็คือถ้าตัวของมิกะเนี่ยไปโจมตีใส่ตัวละครที่เป็นเกราะหนักนะความเสียหายที่มิกะทำได้มันก็จะเพิ่มขึ้นอีก 49.4% นะก็คือความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก 49.4% นะที่ทำได้นะย้ำว่าเป็นพวกเกราะหนักเท่านั้นนะครับถ้าไม่ใช่เกราะหนักมันก็จะไม่เพิ่มให้นะไอ้เจ้า 49.4% อันนี้ก็คือโจมตีใส่ศัตรูที่เราชนะทางได้แรงขึ้นนั่นแหละนะ แล้วก็ถ้าเราปลดปืนไปปืนที่3แล้วนะครับ ก็จะได้ค่าความชำนาญในพื้นที่ในอาคารเป็นระดับ SS นะครับผม โอเค งั้นก็ต่อไปก็ skill สุดท้ายนะครับ skill รอง ชึบ skill รอง เบเนดิกติโอใช่ไหมใช่ไหม น่าจะใช่นะ น่าใช่ น่าจะ โอ้โห หมดกันภาษาอังกฤษ บอกเลยว่า skill นี้เนี่ยน่าจะ OP ที่สุดสำหรับมิกะแล้วนะครับผม ก็คือการโจมตีทุกรูปแบบของมิกะเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นการโจมตี critical นะครับผม ก็คือแบบมิกะคือจะตีคี100%เลยนะครับผม ก็สมมุติว่าถ้าเราโจมตีไป1ล้านครั้ง มันก็จะคี1ล้านครั้ง โอเค ต่อไปยังอยู่ใน skill รองอยู่นะครับ ความสามารถต่อไปมิกะจะได้รับ buff เพิ่มความเสียหายที่ตัวเองทำได้มา 24.2% มาดื้อๆเลยนะครับผม มีคี100%ไม่พอยังทวีคูณความแรงขึ้นไปอีกนะครับ มิกะก็จะตีแรงขึ้นอีก 24.2%นะครับ โอ้โห โอเค ยังอยู่ใน skill รองอยู่นะครับ damage ทุกรูปแบบที่มิกะได้รับนะครับ มันจะลดลง 12.2%นะครับ เป็นตัวที่มีลด damage ด้วยนะครับ มิกะโอ้โห ตีแรงไม่พอยังมีลด damage อีก ลด damage แบบทุกรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตีธรรมดา skill EX แบบสถานะ debuff อย่างติดไฟ ไฟฟ้าช็อต หรือว่าติดพิษเนี่ย มันก็จะโดนเบาลง 12.2%เลยนะ บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่โกงมากๆเลยนะ ที่โกงสุดเลยคือ critical 100%เนี่ยแบบมันไม่น่าจะมีในเกมได้นะแบบนี้ ใช่ไหม <laughs> มันดูเป็นอะไรที่แบบบ้ามากๆเลยนะ แต่ว่ายังไงก็เถอะ ถึงเขาจะให้ความสามารถอะไรมาดูเวอร์มากๆ แต่มิกะก็จะไม่ได้เป็นตัวที่เก่งเกินไปจนมันเสียสมดุลเกมนะครับ ก็เพราะมิกะมีค่าความแม่นยำที่ต่ำมากๆเลยนะ ต่ำกว่า SMG ปกติอีกนะ ดูดิ แค่ 111 เองอะน้อยมากนะ <laughs> โห ถึงมันจะมีคีย์ 100%หรือว่า buff เพิ่มความเสียหายเนี่ย แต่ถ้าค่าความแม่นยำมีแค่ 111 เนี่ย ตัวมันก็จะไม่ได้ดูเวอร์นะ แล้วก็ไอความสามารถลด damage เนี่ย มันก็ช่วยนะ แต่มันช่วยนิดเดียวนะ มันไม่ได้ช่วยเยอะมากนะ ถ้าโดนตัวชนะทางตีมันก็ตายได้ง่ายๆอยู่ดีนะ ตัวมันเก่งไหมเก่งครับ แต่ไม่ได้เข้าขั้นโกงจนน่าเกลียดนะ ถึงจะเป็นตัว limited แต่เขาก็จะทำความสามารถให้มันแบบ balance กันที่สุดนะ ไม่ให้แบบมันโกงเกินไปนะ แบบจะมีความสามารถเพิ่มขึ้นมาเยอะกว่าตัวธรรมดา แต่ว่าก็จะไม่ได้เวอร์มากนะ ซึ่งส่วนนี้มันเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆเลยนะในเกม Blue Archive คือมันเก่งแต่ละแบบแบบเท่าเทียมกันหมดอะถึงจะมีตัวใหม่มาแต่เราก็สามารถเอาตัวเก่าไปตบตัวใหม่ได้เหมือนกัน เขาทำดีมากเลยนะเกม Blue Archive very good very good ก็ detail คร่าวก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวมิกะ โอเค งั้นก็เดี๋ยวเราไปลุยใน arena กันเลยนะกันนะครับ ว่าตัวของมิกะเนี่ยจะเก่งขนาดไหนนะครับผม มิกะเป็นตัวละครที่ arena ซีซั่นนี้ไม่ค่อยมีคนเอามาเล่นเท่าไหร่นะ ไม่เหมือน arena ซีซั่นที่แล้วนะที่แบบมีเยอะพอสมควรเลยนะ ซีซั่นนี้แบบไม่ค่อยเห็นแล้วนะ ไม่ค่อยมีคนเอามาเล่นนะมิกะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาใช้มารีนากันเยอะมากๆเลยนะ ก็เลยไม่ค่อยมีคนเล่นมิกะนะ มันเอามารับมือกับมารีนาไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ โอเค ไม่นอกเรื่องดีกว่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะครับ ไป let's go ทีนี้ผมจัดก็ประมาณนี้นะครับผมนะที่จริงมิกะผมก็ไม่ค่อยเอามาเล่นเท่าไหร่นะก็ไม่รู้แบบจะจัดทีมแบบไหนนะถ้าแพ้บ่อยหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับตัวมาเล่นยากด้วยนะซีซั่นนี้ผมเอามุสกิมายิงดอกไม้ไฟใส่หน้าฮารุนะนะครับผมเอามาแก้ทางเลยถ้ามิกะเจอฮารุนะนี่แบบฝันร้ายอ่ะผมวางตัวแนวหน้าให้มันห่างๆกันด้วยนะครับมันจะได้ไม่โดนรัศมีการระเบิดของฮารุนะนะถ้าฮารุนะกด skill มาเนาะเนี่ยถ้าเกิดวางไว้ตรงกลางเนี่ยมันก็จะโดนรัศมีการระเบิดของฮารุนะไปด้วยนะถ้าเกิดระเบิดใส่ตัวอื่นนะถ้าเราวางไว้ซ้ายสุดคือมันก็จะไม่โดนเต็มนะเราก็จะคุ้ม มาเกมที่1นะครับพวกเจ้าจะรับพลังขนาดนี้ไหวจริงเหรอมามิกะมาแล้วครับผมเอาไม่มีฮารุนะเหรอผมจัดทีมมาเพื่อรับมือฮารุนะเลยเนี่ยโอเคชิรุโกะฝั่งเราเปิดก่อนนะครับ ถ้าแบบไม่เจอฮารุนะผมน่าจะต้องเอาฮานาโกะมาดีกว่าเนาะมันต้องเล่นตามรูปเกมนะถ้าเล่นมิกะเนาะ โอเคไปต่อชุน buff ให้กับตัวเองครับผมโอเค skill มาเร็วมาก โอเคมุสกิเรา skill X ครับระเบิดดอกไม้ไฟยิงไปเลยใส่หน้าชุนเลยเว้ยนะปิ้วตูมแตกวะนะโอเค เอาเฮ้ยกระจายไปโดนเฉยเอาเดี๋ยวเอามารีนะเอาไอ้เดี๋ยวผมว่ามันไม่ดีแล้วแหละ <laughs> ผมว่านะเราเปลี่ยนทีมกันดีกว่า มันต้องเล่นตามรูปเกมนะเดี๋ยวผมเอาฮานาโกะมาแล้วกันแล้วก็สลับจากอิโรฮะมาเป็นมารีเนาะเอามากันโดน burst ทีเดียวตายเนาะฮานาโกะกับมุสกิคือค่าคอร์มันก็จะ2นะมันก็จะใช้ skill ได้เร็วเหมือนกันเอามากบตรงที่ไม่มีชุนเนาะแต่ถ้ามิกะเปิดก่อนมันก็จะช้าเหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องรอดูทีมเขานะ โอเคมาเข้าสู่ตาที่2นะครับ ไป จัดทีมมาใหม่แล้ว โอเจออิวรินั่นไงโอเคมุสกิระเบิดดอกไม้ไฟปิ้วเข้าไปชุนแตกก็นะโอเคมิกะเตรียมใช้ skill นะครับโอ้โหค่าคอร์ส5โอเคชึบไคลี่อีเลชั่นโอ้โหดูดีเนี่ยข้อเสียเนี่ยผมถึงบอกไงว่าอิวริมันดูชัวร์กว่านะโอเคไม่เป็นไรฮานาโกะชีด โอ้โหเหลือนิดเดียวเองเหลือไว้ทำไมวะน่ะโอ้มารีนาดันเอามุสกิกับฮานาโกะเอาโดนอะไรวะน่ะอ๋อลิงเป้ายิงน่าจะโดนลิงเป้ายิงนะ โอ้โหโอ้โหสวยแล้วเกมพลิกเกมพลิก <laughs> โอเค Call of the Star ถึงมันจะมีค่าคอแฟนแต่ก็ยังมี skill พื้นฐานที่ช่วยทำ damage ได้อยู่นะครับแต่ว่าไม่โดนเลยเมื่อกี้ <laughs> ไม่แม่นเลยเมื่อกี้มิกะ skill EX ใส่ซึบากิโดนแค่นัดเดียวเองเนี่ยโอ้โหถ้าเป็นอิวริเมื่อกี้น่าจะร่วงไปแล้วนะเพราะว่ามันยิงโดน 100% เลยไงไคลี่อีเลชั่นปุ๊บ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 โอ้โห ทีมสู้ไม่ได้ โอเคมาฝั่งนั้นมีอิโรฮานะครับโอเคเราเล่นตามรูปเกมนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะใส่มิซากะมาเอามายิงอิโรฮานะครับผม ตัวแก้ทางอิโรฮาอีกตัวหนึ่งเลยมิซากะโอเคเดี๋ยวผมจะเอามายิงอิโรฮานะเราเล่นตามรูปเกมครับผม มิกะเอาไปเล่นเป็นทีมป้องกันบอกเลยว่ามันยากมากเลยนะ ผมว่าเอาไปเล่นเป็นทีมโจมตีดีกว่าเนาะถ้าเอาไปใส่เป็นทีมป้องกันเราน่าจะเล่นเป็นขี้แทนมากกว่านะ <laughs> ต้นคลิปพูดอวยมาซะดิบดีโอ้โห โอเคมา <laughs> ตาที่3นะครับผมโอเคไปลุยกันเลยโอเคมิสกะฝั่งเราเปิดก่อนนะครับโอเคยิงเร็วกันเลยชึบโอ้โหยังจะโดนเหรอนี่ไงนี่ไงคิดผิดซะแล้วที่แรกทางนั้นโอเคตัว damage เหลือแค่อิโรฮะฝั่งเขานะครับโอเคยิงไปมิกะยิงไปยิงไปเรื่อยๆโอเค Call the Star ปุ๊บต่อด้วยไคลี่เอเลชั่นชิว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  ตูมโอ้ไม่โดนโอเคมิสกะลาก่อน เอาเฮ้ยมารีนาเอาโดนได้ไงอ่ะเฮ้ยมันมีโล่นะตะกี้เอาโอ้โหมันชิงอ๋อมันชิงโดน2ฮิตโอ้โหโคตรโชคดีฝั่งนั้นโอ้โหโอ้โหเละเป็นขี้ เซ็งเลยเออผมว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปรีวิวที่โคตรแย่เลยผมว่า คนนี้การแทงเขาเป็นยูกะเนาะมิกะยังแทบไม่ได้โชว์อะไรเลยเออคือมันเล่นยากนะมันเล่นยากจริงเออมันต้องเน้นดวงด้วยแหละให้มันยิงโดนเยอะๆเนาะเออไม่ต้องนัดสุดท้ายไม่ต้องโดนก็ได้แบบให้ยิงโดนสักประมาณ 5-6 นัดเนี่ยก็คุ้มแล้วเอออย่างที่เห็นนะครับผมถึงมันจะมีคีย์ 100% แล้วก็ damage ที่เวอร์มากๆแต่ข้อเสียคือความแม่นที่ต่ำมากๆเขาทำอย่างนี้เพราะว่าไม่อยากให้มันโกงเกินไปนะก็ถือว่าดีแล้วเออโอเคเขาไม่มีอิโรฮะนะครับอิวริอาจจะดีกว่านะครับเอามาแล้วกันโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเสียวกระสุนอิวริมันจะกระจายมาโดนมุสกิอีกเลยดิเออไม่น่าโดนหรอกมั้งตรงนี้เออมันคงไม่โดนทุกตาหรอกเออโอเคมาเข้าสู่เกมที่4นะครับโอ้โหอยากให้มิกะได้โชว์อะไรบ้างอ่ะขอเหอะตานี้ โอเคมิกะฟอร์เราเปิดก่อนโอ้โหนี่แหละไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่ผมบอกมันช้าเนาะเฮ้ยอย่าโดนอย่าโดนโอเคไม่โดนไม่โดนมันกระจายมาไม่ถึงมุสกินะโอเคไคลี่เลชั่นโอเค1ฮิต2ฮิตโอเคระเบิดตูมไม่โดนไม่เป็นไร โอเคมารีสร้างโลไปครับมุสกิระเบิดดอกไม้ไฟปิ้วตูมแตกโอเคกระสุนสายฟ้าต่อเนื่อง3นัด1 2เรียบร้อยนัดสุดท้าย3เรียบร้อยนะชนะแล้วโอ้โห ไม่เจอมารีนานี่ง่ายขึ้นมากเลยนะเออโหผมว่า โอเค win ชนะไปที่เรียบร้อยโอ้โหชนะเออใช่ถ้าตาไหนไม่เจอมารีนาเอามิกะไปก็ได้นะครับผมแต่ว่าคงยากนะเออเขาเล่นมารีนาแทบกันหมดเลยเออผมเข้าใจนะเออก็เพราะตัวมัน OP อ่ะเออมันเก่งว้าว damage เยอะสุด มาเข้าสู่ตาที่5นะครับผมเปลี่ยนจากอิวริมาเป็นมิซากะนะครับเพราะว่าฝั่งเขามีอิโรฮะนะครับผมซิโกฝั่งเราเปิดก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวมุสกิก็จะเปิดต่อนะโอเคถือว่าดีเลยเปิดโดนด้วยโอเคระเบิดดอกไม้ไฟปิ้วเปิบเรียบร้อยเก็บชุนไปได้นะมารีนาดันต่อปุ๊บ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 ตัดเลือดไปโอเคมารีสร้างโล่ให้กับมุสกินะครับโอเคโดนเล็งเป้ายิงน่าจะไม่ทีเดียวตายนั่นไงโอเค ระเบิดดอกไม้ไฟต่อปิ้ว โอเคมารีนาเข้าอมตะเลยนะครับผม เอาโอ้โหมารีนาผมตายอีกแล้วโอ้โหกี่ครั้งแล้ววะเนี่ยโอ้โหมารีนาเข้ามาตะไปแล้วถ้าเราเอามาตะที่หลังเราก็น่าจะได้เปรียบนะเออโห โอเคจะชนะไหมเนี่ยมุสกิระเบิดดอกไม้ไฟปิ้วอุ้ยโดนซูบกิกับอิวริล่วง โอ้โห buff อมตะเขาหมดแล้วโอ้โหอีกนิดเดียวเองอะโอ้โหจะแพ้มันก็แพ้ โอเคมาเข้าสู่เกมที่6นะครับไปโอ้โหผมเหนื่อยเนี่ยมิกะยังไม่ได้โชว์เลยเลย โอเคมารี buff ไปครับโอเคค่าคอร์สเหลือ1-1โอเคฮาโนโกะฉีดเอาโดนขัด skill มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคอิลลี่มาโอเคน่าจะไม่ตายนะครับโอเคเรามีโล่นะโอเคไคลี่เลชั่น1 hit 2 hit 3 hit โอเคระเบิดตูมมิสกาฉีดปึ้งโดนชุนโดนชุน โอ้โหฮาโนโกะผมไปแล้วคอเดอะสตาร์ปิ้วชิรุโกะโดนเถอะว่ายโอ้โหไม่โดน มารีนาดัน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 โอเค โอเคซิบุกิพันยาโอ้โหเลือดเด้งเยอะเลยโอ้มันยังไม่โดนตัดเลือดเนาะเลือดมันก็เลยเด้งเยอะโอ้สวยเลยไงสวยเลยไงมารีนาอมตะโอเคอมตะแล้วโอเครอดอยู่ ที่เหลือก็แค่ลุ้นว่าอย่าให้อิโรฮะยิงมิกะทีเดียวร่วงนะ โอเคไม่โดนไม่โดนโอ้โหมิสกะกำลังใช้ skill เสียเข้าคอร์สฟรีเลยโอ้โห เอาทำอะไรทำอะไรคิดผิดซะแล้วอีโอริ เรียบร้อยครับผมโอเคชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ค่อยภูมิใจเลยว่ะมิกะไม่ได้โชว์เลยอ่ะโอ้โห เอ้ยหงุดหงิด โอเคงั้นก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขออภัยด้วยนะครับที่ผมอาจจะไม่ได้เล่นเยอะเท่าไหร่นะมันก็เล่นเยอะแหละแต่มันมีบางตาที่ผมคงต้องตัดออกนะบางตามันแพ้ยับเกินนะผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีนะ อารีนาซีซั่นนี้เล่นยากมากๆเลยนะสำหรับตัวของมิกะนะมันแพ้แบบแพ้หลายตัวมากๆเลยนะแพ้มารีนาแหละยิงมารีนาไม่เข้านะ มันก็เข้าแหละแต่ว่ามันยิงไม่โดนนะ มันยิงมารีนาไม่โดน แถมมันเป็นเกาะแดงนะ damage มันก็จะลดลงใช่ไหม แล้วก็ยังแพ้อีกหลายตัวแพ้ฮารุนะนะแล้วก็แพ้นางยิสะด้วยโอ้โหแพ้เพื่อนตัวเองด้วยมิกะมันยืนอยู่แนวหน้ามันก็เลยโดนนางยิสะเต็มๆเลยนะ ผมถึงบอกไงว่าให้วางห่างๆหน่อยนะมันจะได้ไม่โดนไงเดี๋ยวถ้าวางห่างกันเดี๋ยวก็โดนตัว damage ฝั่งตรงข้ามเล็งยิงอีกถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีมารีนาก็น่าจะเล่นได้นะหรือถ้าใครอินดี้หน่อยก็ใส่ทีมแบบแท้งล้วนไปเลยก็ได้มั้งแล้วก็ตัว special เป็นอีโรฮาเนาะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ work หรือเปล่านะเพราะผมก็ยังไม่ได้ลองนะ ผมก็ไม่ได้มีตัวครบขนาดนั้นก็ประมาณนี้ก็ถือว่ามาเล่นให้ดูว่ามาเล่นได้หรือเปล่านะแล้วก็คลิปหน้าที่เป็นตัวที่ผมอยากจะทำมากๆเลยนะเพราะว่าผมชอบนะ แค่นี้แหละแค่นี้แหละโอเคเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปพักก่อนนะ <laughs> โอเคงั้นก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมคนดูทุกคน